ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
สวัสดีครับ ผมครับขอได้ครับผม วันนี้จะมารีวิวดาบกันอีกแล้วว้าว ดาบนี่ ทำง่ายสักจริง อืมนั่นแหละ อันนี้เป็นดาบไม้นะครับ <coughs> อาจจะมีสติอีกแล้ว นี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ครับ อันนี้เป็นดาบไม่รู้อะเป็นดาบที่ทำขึ้นเองกับมือนะเป็น เป็นดาบที่คิดขึ้นเองอะเอาสั้นๆรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับตัวนี้จะเป็นสีเหลืองที่ทาเอาเองนะตัวนี้ก็จะเป็นสกอตเทปที่พัน ฮะ เห็นไหม ไม่ทำตัวนี้อีกแล้ว เพราะผมขี้เกียจ เพราะว่ามันทำยากมากแค่นั้นเดียวก็ยังทำไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นกระดาษนะครับ เป็นแล้ววะ กระดาษรางนะครับ อันนี้เป็นกระดาษร่าง ร่างแตน ครับ นี่เป็นกระดาษรังแตนนะครับ ใครไปทำจริงเนี่ยก็ต้องไป เด็ดรังแตนเลยนะครับ อือหือ ส่วนดาส่วนไม้ส่วนไม้ที่ผมทำเนี่ย ผมเอาไปจาก มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างผมไปขอไปจากมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวเออไปเหอะไอ้หนู อืมครับ ซื้อมาสิบล้านเลยเนี่ยโอ้โห ไงไปเอาจากมนุษย์ต่างดาวจะสิบล้านอ่ะเออ โอ้โห เยอะจัด ไม่ทันไรเปิดมือละ โอเค แล้วผมจะเอาสกอตเทปปิดไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีดำสกอตเทปดำ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะ ตรงนี้เป็นสีแดง รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย แต่ดันดันแต่ดันดันแต่ดันดันดัน ร้องอะไรอย่างนี้ นั่นก็เป็นโคบต้าหมดครับ โคบต้า อืมเราก็ได้ดาบมาแล้วครับสองเล่ม ว้าว วิดีกูด โอเครีวิวดาบครั้งนี้ก็ อีกอย่างนะ ตรงตรงต้องก็คือเทปหนังไก่นะครับ เอามาแปะตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการระบายสีให้สวยงาม มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามองเอาถามว่าทำไมถึงไม่ทำปอกใส่ดาบก็ <laughs> แค่ดาบกูยังเอาไม่รอดเลยเพื่อน ตามไป